ครับ พบกันอีกครั้งแล้วใน EP ที่ 22 สำหรับรายการพระลึกลับ พระหาที่มายาก พระแปลก พระที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย จุดประสงค์ก็เพื่อให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่องนี้ ได้รับความรู้ความเป็นมาของพระรุ่นดังกล่าว เมื่อท่านพบเจอจะได้ไม่ปล่อยหลุดมือไปในราคาที่ถูก หรือโดนกินตับปล่อยเช่าในราคาที่ถูกกว่าความเป็นจริง เนื่องจากพระเครื่องเหล่านี้ไม่มีข้อความหรือภาษาที่บ่งบอกถึงที่มาพระรุ่นดังกล่าว เพราะบางองค์เป็นพระเก่าหายาก และมีราคาเช่าหาที่ค่อนข้างสูง ถ้านำไปให้คนอื่นบูชาต่อก็สามารถทำเงินได้อย่างงามเลยทีเดียว และนี่ก็คือ 10 อันดับพระลึกลับพระแปลก พระเซียนชอบกินตับ พระหายากในชุดที่ 22 อันดับที่ 10 เหรียญหล่อพระประจำวันพิมพ์พระเกตุหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี เหรียญหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2499 ท่านเจ้าคุณพระราชสิงหคณาจารย์ หรือที่รู้จักกันดีในนามหลวงพ่อแพรเขมังกโร วัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี พระเกจิอาจารย์ที่มีวัตถุมงคลของท่านทุกรุ่นทุกพิมพ์ทรงล้วนมีพุทธคุณสูงเยี่ยม ครบในทุกๆด้าน ทำให้ผู้ที่มีไว้บูชาได้รับประสบการณ์มากมาย ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เช่นชาวไต้หวันสิงคโปร์มาเลเซีย ต่างรู้จักกิตติคุณของวัตถุมงคลท่านเป็นอย่างดี เหรียญหล่อพระประจำวันพิมพ์พระเกศของหลวงพ่อแพรได้รับความนิยมในวงการพระเครื่อง เนื่องจากมีความหายากและมีประสบการณ์สูงในการใช้งาน พิมพ์พระเกศแขวนได้สำหรับทุกวันเกิด เหรียญรุ่นนี้ปลุกเสกถึง2วาระพิธีใหญ่ที่วัดพิกุลทองและวัดสุทัศน์ ปัจจุบันเหรียญนี้หายากและมีมูลค่าสูงขึ้นตามความนิยมและความหายากของเหรียญ เหรียญหล่อพระประจำวันพิมพ์พระเกศนิยมหลังฟุตซ้อนหลวงพ่อแพรเนื้อทองผสมผิวไฟนี้ มีพุทธคุณเด่นทางด้านเมตตามหานิยมมหาบารมี มีอำนาจวาสนา ทวีเงินทวีทองมั่งคั่งร่ำรวย มีกินมีใช้ตลอด และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกไวหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ 9 เหรียญหล่อหลวงพ่อไซหลังยันวัดช่องลม จังหวัดอุตรดิตถ์ เหรียญหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2498 พระครูนิกรธรรมรักษ์หรือหลวงพ่อไซติสโรอดีตเจ้าอาวาสวัดช่องลมอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์อดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง นอกเหนือจากการปกครองและพัฒนาวัดจนรุ่งเรืองแล้วท่านยังเป็นแกนนำในการพัฒนาบ้านเรือนและช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนแต่ก็ไม่ละเลยที่จะอบรมสั่งสอนให้กระทำแต่ความดีจึงเป็นที่เคารพศรัทธาของลูกศิษย์ วัตถุมงคลที่สร้าง นั้นมีทั้งเหรียญรูปเหมือนแหวนรูปเหมือนตะกรุดเป็นต้น ซึ่งวัตถุมงคลของท่านล้วนสร้างเพื่อหาปัจจัยบูรณะและสร้างเสริมศาสนวัตถุภายในวัด รวมทั้งพัฒนาสาธารณูปโภคแก่ชุมชนในพื้นที่และใกล้เคียงทั้งสิ้นวัตถุมงคลที่มีความสำคัญและได้รับความนิยมในวงการพระเครื่องโดยเฉพาะเหรียญหล่อรุ่นแรกที่สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2498 เหรียญรุ่นนี้สร้างขึ้นเพื่อหาปัจจัย บูรณะและสร้างเสริมศาสนวัตถุภายในวัดรวมทั้งการพัฒนาสาธารณูปโภคแก่ชุมชนในพื้นที่และใกล้เคียง พุทธคุณโดดเด่นทางด้านเมตตาค้าขายเมตตามหานิยมมหาอุดอยู่ยงคงกระพันนิรันตรายแคล้วคลาดปลอดภัย พระรุ่นนี้สร้างน้อยหายากมาก และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนจินตับ พอพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ 8 เหรียญหล่อพระประจำวันหลวงพ่อเชยวัดเจษฎาราม จังหวัดสมุทรสาคร เหรียญหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2495 เหรียญหล่อหลวงพ่อเชยวัดเจษฎารามเป็นวัตถุมงคลที่สร้างขึ้นโดยพระครูมหาชัยบริลักษ์หรือหลวงพ่อเชย ยานวัตโร พระเกจิชื่อดังแห่งวัดเจษฎารามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครท่านเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงในด้านสร้างวัตถุมงคลและการปลูกเสกที่เข้มขลัง เหรียญหล่อของท่านได้รับความนิยมและเป็นที่ต้องการของนักสะสมพระเครื่อง เนื้อโลหะทองเหลืองแบบทองเหลืองอมเขียวตามแบบเนื้อโลหะโบราณ เหรียญหล่อมีหูในตัวสลับของสร้อยห้อยคอ ใช้วิธีการหล่อแบบโบราณเบ้าประกบหน้าหลัง สร้างเพื่อแจกจ่ายให้ผู้ที่เกิดในแต่ละวัน โดยเป็นพระที่ หลวงพ่อเชยสร้างขึ้นเพื่อแจกจ่ายให้คณะศิษย์และญาติโยมที่บริจาคเงินให้แก่ทางวัด เหรียญหล่อหลวงพ่อเชยได้รับความนิยมในวงการพระเครื่อง โดยเฉพาะเหรียญหล่อรุ่นแรกที่สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2494 ซึ่งมีจำนวนจำกัดและเป็นที่ต้องการของนักสะสมมาก ปัจจุบันเหรียญเหล่านี้หายากและมีมูลค่าสูงขึ้น ตามความนิยมและความหายากของเหรียญ และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือพาสาภาว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้ก็เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ 7 เหรียญหล่อพระประจำวันหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกออกที่วัดห้วยสุวรรณจังหวัดสุพรรณบุรี เหรียญหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2494 เหรียญหล่อสองหน้าหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกออกวัดห้วยสุวรรณจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นเหรียญหล่อหูขวางพระประจำวัน ออกเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2493 ถึง 94 ด้านหน้าเป็น รูปพระพิมพ์สมาธิ และด้านหลังจะเป็นรูปพระประจำวันต่างๆ ส่วนใหญ่ตามสนามนักเล่นพระจะนำมาเล่นเป็นของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ผิด เพราะหลวงพ่อจงท่านมาเป็นประธานในพิธี แต่เหรียญนี้ปลุกเสกหมู่มีพระเกจิดังๆในยุคนั้นเข้าร่วมพิธีปลุกเสกมากมาย เช่น หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่เป็นต้น มีชนวนโลหะบางส่วนจากวัดสุทัศน์ และโลหะอาถรรพ์ต่างๆจากทั่วทุกสารทิศ พระเนื้อโลหะผสมแก่ทองเหลืองในยุคนั้นไม่มีการรีไซเคิลโลหะเหมือนสมัยนี้ เนื่องจากทรัพยากรยังมีเหลือเฟือ เพราะเน้น หากเป็นพระหล่อหรือเหรียญหล่อเนื้อทองเหลือง จึงเป็นทองเหลืองเนื้อบริสุทธิ์ เนื้อหาจะออกเหลืองอมเขียวเป็นลักษณะทองดอกบวบ ถึงแม้ว่าจะมีการผสมชนวนเก่าหรือโลหะต่างๆที่เกจิลงยันต์ต่างๆมาให้ ลักษณะของโลหะที่ได้ก็จะมีลักษณะใกล้เคียงกัน และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือพาสาภาว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ 6 เหรียญหล่อโบราณรุ่นแรกองค์เซียนแปะโค วัดหัวตะเข้กรุงเทพมหานคร เหรียญหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2493 เหรียญหล่อเซียนแปะโครุ่นแรกวัดหัวตะเข้ปี 2493 เนื้อโลหะผสมปลุกเสกและอธิษฐานจิตโดยหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว องค์เซียนหรือพระโพธิสัตว์แปะโคเดิมชื่อ เฮียสง แซ่เล้าท่านถือกำเนิดเมื่อปีพ.ศ. 2422 ณ ตำบลกังเท่า จังหวัดแต้จิ๋วมณฑลกวางตุ้งประเทศจีน เมื่ออายุได้ 20 ปีท่านได้เดินทางมาสู่ประเทศไทยโดยมาพำนักอยู่ในพื้นที่เขตลาดกระบังและปฏิบัติยึดมั่นในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาด้วยการถือศีลกินเจสวดมนต์ภาวนาอยู่ในโรงเกตลาดหัวตะเข้จนได้ญาณสมาบัติ เหรียญหล่อเซียนแปะโครุ่นปีพ.ศ. 2493 นี้ออกที่วัดหัวตะเข้กรุงเทพมหานคร ถือเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่มีความสำคัญและได้รับความนิยมในวงการพระเครื่องโดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกที่สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2493 ซึ่งมีลักษณะและรายละเอียดเป็นเนื้อโลหะผสมหรือเนื้อทองแดงตามแบบโบราณ เหรียญหล่อมีหูในตัวสลับคล้องสร้อยห้อยคอใช้วิธีการหล่อแบบโบราณแบบเบ้าประกบหน้าหลังเพื่อแจกจ่ายให้แก่ผู้ที่เกิดในแต่ละวันในสมัยนั้น และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ 5 เหรียญหล่อล้างป่าช้าหลวงพ่อไปวัดกำแพงกรุงเทพมหานคร เหรียญหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2486 เหรียญหล่อล้างป่าช้าหลวงพ่อไปฉันทสโรสร้างในปีพ.ศ. 2486 เนื่องจากปีนั้นเกิดอุทกภัยน้ำท่วม โลงเก็บศพในสุสานวัดกำแพงถูกน้ำท่วมซัดเสียหาย ด้วยเหตุผลดังกล่าวคณะกรรมการวัดจึงคิดจะล้างป่าช้าและสร้างสุสานขึ้นใหม่แต่ต้องจำเป็นด้วยเหตุผล ดังกล่าว คณะกรรมการวัดที่คิดจะล้างป่าช้าและสร้างสุสานขึ้นใหม่แต่ต้อง จำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมาก จึงได้ไปกราบเรียนหลวงปู่เพื่อขอให้จัดทำพระเครื่องสมนาคุณแก่ผู้บริจาคเงินมาช่วยเหลือ เหรียญดังกล่าวหลวงปู่ได้ปลุกเสกเดี่ยวด้วยพลังจิตอันเข้มขลัง ในพิธีปลุกเสกปรากฏว่าสายสิญจน์ในพิธีตกลงมาถูกเทียนชัยที่อยู่อย่างนั้นจนหมดเวลาทำพิธีแต่สายสิญจน์ไม่ไหม้เป็นที่ตื่นตาตื่นใจแต่ผู้ที่ร่วมพิธีและลูกศิษย์ลูกหาของท่านเป็นอย่างมาก เหรียญรุ่นนี้ถือเป็นเหรียญหล่อรุ่นที่2ของหลวงพ่อไปและเป็นรุ่นสุดท้ายของท่าน เหรียญหล่อรุ่นล้างป่าช้ามีความหายากและได้รับความนิยมในวงการพระเครื่อง เนื่องจากจำนวนสร้างที่น้อยและมีประสบการณ์ด้านมหาอุดคงกระพันเหนียว และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักแสนขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ 4 เหรียญหล่อหลวงพ่อเอมวัดคลองโป่งออกวัดปากน้ำจังหวัดสุโขทัย เหรียญหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2485 เหรียญหล่อหลวงพ่อเอมวัดคลองโป่งจังหวัดสุโขทัยที่จะกล่าวถึงในปีพ.ศ. 2485 นั้นข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญรุ่นนี้มีน้อยมากและอาจจะไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้างเท่ากับรุ่นปี 2470 อย่างไรก็ตามมีการกล่าวถึงเหรียญหล่อโบราณของหลวงพ่อเอมวัดคลองโป่งที่สร้างในปีพ.ศ. 2485 โดยระบุว่าเป็นเหรียญหล่อโบราณพุทธรูปพุทธบาทระฆังซึ่งมีการกล่าวถึงว่า หลวงพ่อเอมทำไปออกที่วัดปากน้ำจังหวัดสุโขทัยได้รับความนิยมในวงการพระเครื่องโดยเฉพาะในจังหวัดสุโขทัยเนื่องจากเป็นเหรียญที่หายากและมีพุทธคุณที่ดี ราคาของเหรียญอาจแตกต่างกันไปตามสภาพและความนิยมของเหรียญ เหรียญหล่อรุ่นนี้สร้างขึ้นมามีเหตุผลก็เพื่อหาเงินมาทำนุบำรุงวัด และลักษณะของเหรียญหล่อใช้เหตุผล3ประการในการออกแบบรูปลักษณะของเหรียญหล่อดังนี้คือ 1. เหรียญหล่อมีลักษณะรูประฆังเนื่องจากมีการฉลองการหล่อระฆังถวายวัด 2. มีการสร้างพระพุทธบาทจำลองได้นำมาเป็นแบบด้านหลังของเหรียญหล่อ 3. มีการหล่อพระประธานซึ่งเป็นพระพุทธชินราชได้นำมาเป็นแบบด้านหน้าเหรียญหล่อ พุทธคุณเด่นทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัย และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับเพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ 3 เหรียญหล่อพระร่วงโรจนฤทธิ์พิมพ์ใบมะยม วัดปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม เหรียญหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2484 เหรียญหล่อพระร่วงโรจนฤทธิ์พิมพ์ใบมะยมนี้ได้รับการจัดสร้างโดยพระธรรมวโรดมหรือหลวงพ่อโชติเจ้าอาวาสวัดปฐมเจดีย์ในขณะนั้นเพื่อเป็นวัตถุมงคลสำหรับแจกจ่ายให้ผู้ที่เกิดในแต่ละวันโดยมีการจัดพิธีพุทธาภิเษกและเทหล่อพระบริเวณองค์พระปฐมเจดีย์ ในปีพ.ศ. 2484 มีพิธีมหาพุทธาภิเษก3ครั้ง ครั้งแรกเมื่อปี 2485 มีพระเกจิอาจารย์จำนวนมากร่วมพิธีเช่น หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม หลวงพ่อแช่มวัดตาก้อง หลวงพ่อสุขวัดห้วยจระเข้ หลวงปู่จันทร์วัดบ้านยาง หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อน้อยวัดศรีสาทองเป็นต้น พิธีพุทธาภิเษกครั้งที่2 พ.ศ. 2486 และครั้งที่3 พ.ศ. 2487 ส่วนคณาจารย์ที่เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกครั้งที่2และครั้งที่3นั้นน่าจะเป็นคณาจารย์ชุดเดียวกันกับครั้งแรกขาดหายไปเฉพาะเพียงบางรูปที่อาพาธดังนั้นจึงเห็นได้ว่า พระร่วงใบมะยมหรือใบมะยมข้างเม็ดนี้เป็นพระเครื่องที่มีพุทธานุภาพสูงเมื่อพิจารณาพิธีกรรมในการจัดสร้างมีการดำเนินการอย่างถูกต้องตามโบราณกาลมีพิธีเทหล่อพระในวัดอีกทั้งส่วนผสมประสานที่ใช้ในการหล่อหลอมเป็นองค์พระนั้น ยังประกอบด้วยแผ่นยันของพระคณาจารย์ ทองชนวนของวัดอื่นที่นำมามอบให้หรือโลหะจากพระพุทธรูปโบราณเป็นส่วนผสม สถานที่ประกอบพิธีกรรมและคณาจารย์ที่ร่วมปลูกเสกรวมถึงมูลเหตุการจัดสร้าง กล่าวคือเจตนาของผู้สร้างดีและบริสุทธิ์มิได้สร้างเพื่อประโยชน์ส่วนตัว และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกไวหรือโดนกินตับเพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่2 เหรียญหล่อหลวงพ่อเป๋วัดคลองขุนศรีจังหวัดนนทบุรี เหรียญหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2475 หลวงพ่อเป๋หลวงพ่อประจำวัดคลองขุนศรีสร้างขึ้นในสมัยเจ้าอาวาสรูปแรกคือหลวงพ่อมั่ง เป็นพระเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์มีอภินิหารมากทางแคล้วคลาดปลอดภัยค้าขายร่ำรวยให้โชคลาภเมตตา เหรียญหล่อพระพุทธหลวงพ่อเป๋วัดคลองขุนศรีรุ่นแรกจังหวัดนนทบุรีอีกหนึ่งเหรียญหล่อเก่าแก่สุดคลาสสิกสุดยอดตำนานความเหนียวแห่งเมืองนนท์ที่เล่าลือโจทย์ขานกันมาอย่างยาวนานสันนิษฐานว่าข่าวที่พระอาจารย์มั่งได้ทำการขอบริจาคชนวนมวลสาร และโลหะต่างๆจากชาวบ้านในชุมชนตามกำลังศรัทธาเมื่อราวปีพ.ศ. 2460 เพื่อทำการหล่อหลวงพ่อเป๋ขึ้นเมื่อหล่อหลวงพ่อเป๋สำเร็จแล้วชนวนโลหะที่เหลือจากการหล่อนั้นท่านจึงได้นำมาจัดสร้างเหรียญหล่อหลวงพ่อเป๋รุ่นแรกขึ้นโดยเป็นเหรียญหล่อหน้าเดียวที่จำลองรูปเหมือนหลวงพ่อเป๋ไว้ที่ด้านหน้าด้านหลังเรียบเป็นเนื้อทองผสมแบบเหรียญหล่อของหลวงพ่อไปวัดกำแพง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเหรียญหล่อเก่าแก่สุดคลาสสิกอันเป็นสุดยอดตำนานความเหนียวแห่งเมืองนนทบุรีที่เล่าลือโจทย์ขานกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่อดีตจวบจนถึงปัจจุบันอย่างไม่มีวันเสื่อมคลาย และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาภาว่าตกควายหรือโดนกินตับเพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่1เหรียญหล่อพระพุทธเสาห้าพิมพ์สี่เหลี่ยมวัดนางในจังหวัดอ่างทอง เหรียญหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2475 เหรียญหล่อพระพุทธเสาห้าพิมพ์สี่เหลี่ยมวัดนางในปี 2475 นี้เป็นวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมในวงการพระเครื่องโดยเฉพาะในจังหวัดอ่างทองเนื่องจากเป็นเหรียญรุ่นแรกที่หลวงพ่อนุ่มวัดนางในธรรมิการามได้สร้างขึ้นและปลุกเสก เหรียญหล่อรุ่นนี้มีพบเจอด้วยกัน2พิมพ์ก็คือพิมพ์สี่เหลี่ยม เป็นพระพุทธนั่งปางสมาธิบนฐานบัวด้านหลังเป็นยันหล่อประกบและพิมพ์สามเหลี่ยม ด้านหลังเป็นพิมพ์พระพุทธนั่งมารวิชัย ส่วนนักสะสมบางท่านก็จะเรียกว่านางเสาห้าหลังเรียบเป็นเหรียญหล่อที่หายากของจังหวัดอ่างทองเนื้อโลหะผสมแก่ทองเหลืองจำนวนสร้างก็น้อยอายุการสร้างเกือบ100 ปีแล้วและมีประสบการณ์มายาวนานเป็นพระที่เลื่องลือแห่งเมืองอ่างทองพุทธคุณเด่นทางด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยและเสริมโชคลาภ และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับเพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง ครับและนั่นก็คือ10อันดับพระลึกลับพระแปลกพระเซียนชอบกินตับและพระหายากในชุดที่22และพบกันใหม่ในชุด23อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ